ครับ
ครับขอบคุณครับ เหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่
ครับ
เราไปตรงโน้นก่อน
ใช่ฮะ
เอาให้สุดนะ
ครับ
ไปให้ถึง100นะ
ต้องถอยด้วย
มันไม่ถึงครับพี่
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงฮะ
ยังไงก็ไม่ถึง
ทางมันหมดก่อนใช่ฮะได้
อ๋อ
อ่าฮะ
ประมาณ 97 96
พร้อมไหมครับ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอดังปิ๊บแป๊บนึงเอาลองดู
ไปยัง
ยัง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 แป๊บนึง อ่ะโอเค
หนึ่งสองสาม ผมคลิกดาวอย่างเดียวเลยนะ เออยังไงก็ไม่ถึงนะพี่เนาะ
ไม่ถึงฮะโอเคเบรกได้เลยครับ
ไม่ถึงอ่ะ
97
90กว่าๆใช่ฮะ
97
ยังไงก็ไม่ถึง
ถ้าอย่างรอบไหนที่มันขึ้น100ได้เพราะว่าตรงนั้นน่ะเราเหยียบน้ำแล้วมันสลิป
ใช
อ๋
่
มันก็เลยดีดความเร็วมันก็เลยดีดขึ้นไปใช่ฮะ
อรอมันปั่น
เมื่อกี้ก็
จริงๆแล้วที่ผมลองแห้งๆมันไม่ถึงเหมือนกัน
ยังไงก็ไม่ถึงอยู่แล้วอืม
ไม่ถึงฮะ ถอยไปถึงหน้าแม็กซัสไอ้ V80 เลยนั่นยังไม่ถึงเลยฮะ
โอ้โห
อ๋อ
มันต้องเบรกก่อนไงพี่คือถ้าข้างหน้ามันไม่เป็นโค้งอ่ะมันพอได้
ครับ
อ่าใช่ใช่
แต่มันดันเป็นโค้งแบบนั้นเลยเราก็ต้อง
ใช่ใช่
ใช่
เบรกหนักเลยใช่ฮะมันก็เลยไม่ถึง
เบรกหนักเลย
ผมเคยลองถอยไปนู่นอ่ะมันก็แบบ
อืม
คือถ้าให้ถึงมันต้องแบบหลอนๆหน่อยฮะ
หลอน
<laughs> หลอนๆหน่อย ทางมันขาดไปหน่อยหนึ่ง
อืม
เลนเชนมา
ไปได้เลยเนาะตรงกลางเนาะอ๋อ
ได้เลยครับได้เลยฮะ
ประมาณไม่เกิน50
60สิ
60
60ใช่ฮะ
ขวานะครับ
ครับ
โอ้โหโคตรดีเลยครับ
นิ่งไหม
นี่นะครับ
นิ่งมากเลยอะ
แล้วอย่างไงตอนที่เราออกตัวพี่ช่วงที่เรากระแทกลงไปปึ้ง
ครับ
traction มันตัดด้วย
ถูกต้องครับ
มันก็เลยยิ่งไม่ถึง
ใช่ใช่เหยียบแล้ว
มันก็เลยยิ่งไม่ถึงใช่ฮะ
มันคำนวณก่อนว่าถนนลื่นนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ฮะ เพราะว่าผมถ้าปิด traction อ่ะผมลองมันฟรีไป
อ๋
ฟรีไปหมดเกียร์เลย
ฟรีทิ้งฟรี
อ
ฟรีทิ้งหมดเกียร์
ทิ้ง
ฟรีทิ้งอยู่ดี
เลยฮะ โอรอยยางจะเอาเลยฮะ
โอ้ย มัน
ฟรีทิ้งหมดเลย
รถแร็กหรือเปล่าฮะเนี่ย <laughs> ลอง
อารมณ์ประมาณนั้นเลยครับ
กำลังมันเยอะมาก
กำลังมันเยอะมาก
200 กว่าใช่พี่มาตอนนี้
ฮะ แรงบิดก็ต้องเยอะ
ขอบคุณครับหนึ่งสอง ยาว เรียบร้อย
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ